อ่า สวัสดีครับเอามือมือไม่เจ็บหรอกลูกสวัสดีสวยๆอ่ะ อ่า อยากบอกเลยลูก
สวัสดี
เอาเดี๋ยวบอกคุณแม่ว่ายังไงคะ เอาไม่คิดไม่ออกคิดไม่ออกเลยอ้าวใครคิดออกแล้วลูกอยากบอกอะไรกับคุณแม่คะ
ออกหรือยัง
อ้าวเร็วออกมาเลยลูกหนูอยากบอกรักคุณแม่ว่าอย่างไรลูก
ออกไปเลย แล้วน้องขี้อาย
พากันเขินแต่ที่จริงคุณแม่ไม่อยู่นะคะเด็กเขาออกมาพูดทุกคนเมื่อวานนี้รู้คุณครูดีใจมากแต่ละคนแย่งกันมาพูดแต่วันนี้ทำไม ไม่ออกมาล่ะลูก แล้วมาบอกคุณแม่หน่อยว่าหนูอยากจะบอกอะไรลูก นะ อยากจะบอกอะไรลูก
ไม่เป็นไร
จ้า จ้าลูกๆบอกแล้วนะคะทีนี้จะขอความกรุณา